สรุป 4 วิธีแก้หน้ามันรูขุมขนกว้าง ข้อแรกเลยนะคะ ให้ใช้พวก micellar water ในการล้างเช็ด clean หน้า เพราะมันจะช่วยดึงความมันจากรูขุมขนได้ดีค่ะ ข้อ 2 ใช้ salicylic acid หรือว่า BHA ในการช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยมันไปอุดตันรูขุมขนนะคะ ลดรูขุมขนกว้างได้ค่ะ ข้อ 3 เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ โดยการทาพวกมอยเจอไรเซอร์หรือจริงๆ จะฉีดจะกินก็ได้หมดนะคะ เพราะถ้าผิวเราแห้งหรือไม่สมดุลเนี่ยจะมีการผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มค่ะ กลายเป็นหน้ามันรูขุมขนกว้างไม่หายสักที สุดท้ายนะคะ ต้องเติมคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ ช่วยเพิ่มทั้งความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเรากระชับ เนียนรูขุมขนเล็กลง ตัวคอลลาเจนที่หมอแนะนำคือตัวนี้เลยค่ะ ซาแนปคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 และ 3 ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบที่ผิวหนัง แล้วก็ใส่มาในปริมาณที่เห็นผลตามงานวิจัยด้วยนะคะ ส่วนตัวเรานะคะกินแล้วเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เลย ปกติเป็นคนผิวแห้งเนาะ ช่วงนี้ก็ผิวไม่แห้งเลยค่ะ แล้วก็เนียนลื่นดีมาก รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยค่ะ